โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาไต่หอคอยกันต่อจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคแล้วก็มาอยู่ในชั้นที่ 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเองสำหรับชั้นนี้ก็จะมีแต่สีแดงทั้งชั้นนะฮะก็จัดเซตต่อต้านสีแดงมานะ สำหรับ Crowd Controller ก็จะเอาเป็นเจ้าโคนอสมานะฮะก็เป็นช่วยในการหยุดพวกสีแดงไว้แล้วก็ iCat นี่ก็จะเป็น super rare ที่โคตรดีเลยนะครับสำหรับใช้หยุดพวกสีแดง หยุด 100% เลย ส่งยูออกมาแล้วนะ ยูเนี่ยทำความเสียหายต่อสีแดงมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะแต่ก็ จะสังเกตว่า มัน recharge นานเกินไปไหม <laughs> แต่ละครั้งกว่าจะโจมตีใช้เวลา recharge โคตรนานเลยฮะโอเค ส่งบาล็อกแคทแล้วส่งเจนเน่ลงมา เจนเน่ก็จะทำความเสียหาย อย่างมากเลยนะต่อสีแดงแล้วก็เป็นlegendary rare ที่ผมมีเพียงตัวเดียวด้วยตอนนี้ ส่งกนิชาแล้วส่งโคนอสมาแล้ว ตอนนี้เราพร้อมมากเลย สำหรับด่านนี้เราก็จะเจอบอสเป็น ไซโคน <laughs> ไซโคนนี่ถือเป็นบอสที่ โหดอยู่นะ ถ้าไม่มีพวกหยุดสีแดงนี่ โอกาสชนะคุณนี่ก็น้อยเลยอะ ถ้าไม่มีพวกslow กับหยุดสีแดง ออกมาแล้วไซโคน ไซโคนนี่ก็จะมีความสามารถในการ โจมตีไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วยได้นั่นเอง โอเคกนิชาทืบมัน กระทืบมันกนิชา เย้ โบ กนิชานี่ก็จะไม่มี skill ที่ทำ damage ต่อสีแดงได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ก็มันก็โจมตีระยะไกลผมเลยเอามา โอเคเหลือแค่พังฐานแล้ว ตายอย่างไวอะไซโคนถ้าเจอไอแคทเข้าไปนี่ก็ไม่ได้ตี <laughs> damage เยอะแต่ก็ไม่ได้ตีมันก็ไร้ค่าเลยโอเคแล้วก็มาอยู่ที่ชั้น 22ไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะเจอเป็นพวก floating เป็นหลักนั่นเองครับสำหรับในชั้นที่ 22 โอเค เดี๋ยวดันมันออกไปว่าใช้Octopus Cat ดันมันออกไป ยังไม่ต้องส่งไปมากก็ได้เก็บตังค์ไว้ก่อน โอเค เริ่มไม่ดีแล้วสิมันเริ่มไปตีฐานแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไงโอ้โห ยังเก็บตังค์ได้ไม่เยอะเลยนะตอนนี้ รู้สึกงานจะงอกแล้ว <laughs> งานงอกแล้วไม่ โอเคส่ง EY Unit ไป สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น collab นะฮะก็บอกได้เลยว่า Limited Edition นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะดูท่าจะไม่น่าไหวและ ยิงไปโอเคยังโดนอยู่ เจ้าตัวนี้มันก็จะเป็นรองแรงส่ง Twin Angel ไป ช่วยอีวาหน่อยลูก ช่วยหน่อย <laughs> Snow Angel ก็ทำ damage ได้ โอ้ ไปแล้ว <laughs> สำหรับเจ้า Snow Angel ก็จะมี Massive Damage ต่อพวกFloating นะฮะ ก็ทำ damage ได้เยอะพอสมควรเลย โอเค ส่งชุดต่อมาโคนอส น่าจะช่วยได้เยอะอยู่หรอก โคนอสเนี่ย บอกได้เลยว่าจินนี่นี่กวาดพวกไอ้เจ้านกนี่เรียบเลยนะ บอกเลยโจมตีครั้งเดียวนี่ มีนกตายตลอดเลย เพราะว่ามันมี skill Insane Damage ซึ่งทำ damage คูณ ถ้าจำไม่ผิดนะ คูณ 5 เลยนะ คูณ 5 ต่อพวกRed แล้วก็ Floating ทำ damage ได้โคตรโคตรเยอะเลย โอเค เรากลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งแล้ว ต้องขอบคุณเจนนี่แท้ๆเลย ที่ทำให้ได้เปรียบขนาดนี้โจมตีครั้งเดียวนกหายตายเรียบเลย โอเค ใช้โคนอส ในการ ตอป ห้ามตี ห้ามตี โอเค เหลือแค่ตัวบอสอะส่งTwin Angel ไป Twin Angel ก็จะมี skill เหมือนกันนะ แต่ว่า จะโจมตีแรงไม่เท่าเจนนี่ ก็บอกอีก ขอบอกเลยว่าSnow Angel ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น Limited Edition นั่นเอง <laughs> สามารถสุ่มได้ตอน มันจะมีอีเวนต์กาชาในช่วง คริสต์มาสอะ ก็ใกล้ถึงแล้วแหละ นั่นเองนะฮะ ก็บอกได้เลยว่า หายากอยู่นะ <laughs> Limited Edition นะกว่าจะมานี่ก็รอตั้ง1 ปีอะ โอเค เหลือแค่พังฐานละ น่าจะสบายสบายแล้วด่านนี้ และยังไง โอเค รู้สึกว่าพังฐานนี้ยากลำบากมากเลย <laughs> เออ damage มันไม่ค่อยมีนะแต่มันจะมีพวกในส่วนของ skill ที่ช่วยเพิ่ม damage ต่อ floating ไง มันก็เลยมี damage ไม่ค่อยเยอะเวลาไปโจมตีฐานนั่นเอง โอเค และมาด่านที่ 23 นั่นเองนะตอนนี้ 23 ก็จะเป็นพวกเอเลี่ยนเป็นหลัก โอเค ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้ส่งแค่ Eraser Cat ไปก็ได้ และส่งเมกะพอได้มา โอเค ด่านนี้เหมาะสำหรับเมกะพอได้มากเลย เพราะว่าเมกะพอได้นี่โจมตีแรงต่อเอเลี่ยน แล้วก็โจมตีรองแรงด้วย ก็ตอนนี้ก็น่าจะชิวๆแล้วมั้ง <laughs> โอเค ป้าบ แต่มีปัญหาแล้ว <laughs> เริ่มมีปัญหาแล้ว ดูเงินดิ เงินแม่งไม่พอแล้วตอนนี้ <laughs> ชี้มาแล้ว เอาไงดี <laughs> โอเค ยังพอถูถ่ายได้อยู่มีโคนอนมาเพิ่ม แล้วก็ ในส่วนของ Cyberpunk Cat ก็น่าจะช่วย ในการ crowd control ได้ ในระดับหนึ่งเลย ถ้ามันออกมาไม่เยอะมากนะ เราก็น่าจะต้านทานมันได้อยู่ ตอนนี้เราเก็บตังค์ไว้ก่อน ส่ง Eraser Cat ไป บอสน่าจะออกมาในไม่ช้านี้แล้ว และออกมาแล้วบอสของด่านนี้ บอสของด่านนี้มันก็จะมี skill เจ้าปัญหาอยู่ตรงที่เห็นไหม มันจะมี skill slow อ่ะ น่ารำคาญมากเลย แล้วยังมีเจ้าอูฐที่ขอ sorry <laughs> เจ้าอูฐนี่ก็โจมตีค่อนข้างไกลนะตะกี้สังเกตได้ว่าคนน้อยนี่ กระเด็นเป็นหนึ่งครั้งละ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ามีเมกะพอไดนี่คอย โจมตีระยะไกลอยู่เองนะฮะ ก็ไม่น่าจะยาก สำหรับด่านนี้ เรายื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวกองหลังมันก็ตายเอง เหลือแค่บอส บอสก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมัน โจมตีค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียวนะฮะ โอเค โอดเหลืออีกชีวิตเดียวละ ตอนนี้โดน แค่โดน cannon สะกิดนิดเดียวนี่ก็กระเด็นละ บอกได้เลย แต่ไม่ต้องหรอก cannon ยัง recharge ไม่เสร็จ เมกะพอไดโจมตีเรียบร้อยละ แน่นอน จัดการซิเมกะพอได ไซเบอร์พังก็ได้ ไซเบอร์พังยังโจมตีไม่โดน โอเค โคนอสจัดการเรียบร้อยแล้ว บอสกระเด็นละรอบหนึ่ง แต่ คราวนี้ก็บอส ผลักบอสไปไกลๆ ไปหลังบ้านแล้วก็ พังบ้านมันก็น่าจะจบแล้วนะ โอเค ใช้บาล็อกแคทในการพังบ้าน แต่ก็น่าจะ ยากพอสมควรเลย มันรู้สึกยังไม่ยอม ยังมีจิตใจจะสู้อยู่ ฟาด โอ้ย ตะกี้นี่ถ้าบาล็อกได้ฟาดนี่รับรองบ้านแหกแน่นอน แต่เสียดายที่บอสมัน ตีบาล็อกมาก่อน ก็โอเค ยังไงเจ้าก็ไม่รอดอยู่แล้วแหละ ลุกคานละ เสร็จเรียบร้อยสำหรับชั้นที่ 23 มาต่อที่ชั้นที่ 24 โอเครัวๆเลย ตอนนี้ ชั้น 24 ก็จะมีในส่วนของสีดำเป็นหลักนั่นเอง ผมก็เลยเอาจิโซมา เพราะจิโซนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ต่อสีดำได้ค่อนข้างดีเลย คิงคองมาละ ส่งบอมเบอร์ไป บอมเบอร์แม่งก็เหมือนไอแคทอะ <laughs> แค่รูปร่างเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ skill นี่เหมือนเดะเลย ใช้ freeze 100% นะสำหรับบอมเบอร์แคท ก็เก็บตังค์ไว้ก่อน จิงโจ้มาละ ส่งชินเกนไป ชินเกนนี่ทุบหน้าแหกแน่นอน แต่ทำไมมันทุบไม่โดนวะ ตะกี้ปลายขวานมันก็อยู่ด้วยกันนะทำไมมันโจมตีไม่โดนวะโอเคทุบไปเดี๋ยวจิงโจ้อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็ ถามว่าพร้อมไหมมันก็ ยังไม่ค่อยพร้อมนะ เพราะว่ามัน <laughs> ยังเหลือเก็บตังค์อยู่อีกนิดหน่อยอะเพราะว่าเหลือโอเค ลุยเลย เอาบาลอนมาเลย และบอสก็โผล่ออกมาแล้ว โอเค ยังกวาดไปได้อยู่ อันนี้ผมก็เอามาผิดนะ เจนนี่มันไม่มีความสามารถในการต่อกรกับพวกสีดำแม้แต่นิดเดียวเลย <laughs> ผมก็เอามาช่วยด้วย เริ่มท่าไม่ดีแล้ว ชินเกนช่วยหน่อยเซ่ช่วยหน่อย ชินเกน โอ้โห ตายแล้วนานเลย เจอมาน้ำกวาดแผงหลังเรียบเลยตอนนี้ โอเค มาน้ำตายแล้ว ไม่มีตัวกวาดแผงหลังแล้วละ เรียบร้อย เอ้ย ยังไม่ตายนี่หว่า แม่งอยู่หลบหลังบอส <laughs> บอสมันบัง ตัวมันบังเลยมองไม่เห็นอะไรเองนะฮะ เมื่อกี้ ตายหมดเลย เหลือชินเกนตัวเดียวแล้วตอนนี้ ความหวังอยู่ที่เจ้านะชินเกน อย่าพึ่งไปไหน อยู่เป็นเพื่อนก่อน ได้โปรด ได้โปรดเพื่อน บอกได้เลยว่าตอนนี้เราก็เจ็บหนักมันเองนะ เหลือแค่จินเกนตัวเดียว แต่ฝั่งมันก็ เจ็บหนักพอสมควรนะ เพราะตอนนี้ก็ไม่มีตัวเหลืออยู่บนฟิลด์ละ หมายถึงของเรานะ <laughs> หมายถึงของเราแล้วเองนะฮะ ตอนนี้ เริ่มหนักละ เริ่มหนักละ บอกได้เลย หนักมาก หนักมาก แลกกันไป แลกกับจิงโจ้ บอมเบอร์แคนนี่ไม่สามารถ แช่แข็งเจ้าบอสได้นั่นเอง เพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างรวดเร็วนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ งานหนักพอสมควรเลย เอาไงดี ส่งไอ้นี่ไป จิโซ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บอส ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ช่วยตายที <laughs> ช่วยตายที บอสบอก ใครจะอยากตายวะไอ้โง่ เอ้ยอ๋อจะผ่านไหมเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มถังแตกแล้ว <laughs> ไม่มีตัวโอเค เริ่มมีเงินมา โอเค ช้างตาย สวย เงินเราเพิ่มขึ้นเยอะเลยตะกี้ และบอสก็ตายไปที่เรียบร้อย สุดยอด ตามจริงผมเอา ไม่ควรเอาเจนนี่มาด้วยนะเนี่ย เพราะว่าเจนนี่ก็ ไม่มี skill ที่ช่วยในการโจมตีพวกสีดำแม้แต่นิดเดียวเลย โอเค แต่ก็ยังรอดมาได้นะ เกือบไม่รอดแล้วตะกี้ ซีมองเท่งไปยกแผงเลย ถือว่าม้าน้ำนี่ทำเราได้แสบมากเลยตะกี้ กวาดแผงหลังเรียบเลย ถ้าไม่มีโคนอสเราก็เป็นง่อยเหมือนกันอะเพราะว่าไม่มีตัวช่วยในการแช่แข็ง โอเคในด่านที่25แล้ว ด่านที่25นี่ก็น่าจะเป็นพวกที่สร้าง shockwave ได้นั่นเองนะฮะ จะสังเกตดูว่ามี shockwave ขึ้นมาแล้วมันก็หายไป นั่นก็เพราะว่าไอ้เจ้า octopus นั่นก็มี skill ในการ ช่วยหยุด shockwave นั่นเองนะฮะ และส่งอีวาออกไป อีวาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถ stop shockwave ได้ แต่รู้สึกว่าเราจะส่งผิดตัวไปหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้ว คิงคองทุบหมดเลยโอ้โห และ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งหนึ่งกระเด็นไปแล้วครั้งหนึ่งอีวาครับ อีวาเรา ไม่นะ ยูเบอร์แลตัวเดียว โอ้โห งานหนักแล้วตอนนี้ จะบอกว่าอีวานี่เป็นตัวเดียวนะสำหรับ ที่โจมตีระยะไกลแล้วมี skill ในการป้องกัน shockwave ไอ้เจ้าหมีโคอาล่านี่ก็มีความสามารถในการสร้าง shockwave ได้ แต่ตอนนี้ เรายังฝากฝังกับออกโตพุสอยู่ ซึ่งออกโตพุสมันก็เลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากไงเข้าใจปะมันอีกอย่างนะมันโจมตีไกลด้วย คือว่ายังไงดีถ้าออกโตพุสตายแล้วก็โดนสวนกลับมา โอเค แต่ว่าบอสไม่น่าจะเกิดทันนะฮะสำหรับด่านนี้ รู้สึกเราเล่นเกมเร็ว สวย กำจัดฐานมันเกมเร็วนี่น่าจะได้ผลนะฮะสำหรับด่านนี้ และเรียบร้อยนั่นเองฮะบอสออกมาไม่ทันนะฮะ <laughs> easy บอสออกมาไม่ทัน สุดยอดไปเลย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ part หน้าเรามาต่อกันที่ชั้นที่ 26 กัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม